พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียของสาธารณรัฐลิทัวเนียซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายกิตนัสนุเซดาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียกรุงวิลเนียสในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลิทัวเนียประเทศไทยรู้สึกชื่นชมที่ท่านได้พยายามสนับสนุนในการส่งเสริมสัมพันธไมตรีและความร่วมมืออันดีต่อกันซึ่งไม่เพียงแต่จะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนของเราเท่านั้นหากในกรอบความร่วมมือระหว่างสหภาพยุโรปและอาเซียนยังนำไปสู่ความร่วมมือที่เพิ่มขึ้นระหว่างประเทศในภูมิภาคของเราทั้งสองอีกด้วยข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐลิทัวเนียจะแสดงแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อพัฒนากิจการด้านต่างๆโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนเทคโนโลยีสารสนเทศและการท่องเที่ยวอันจะนำไปสู่การเติบโตและความก้าวหน้าของประเทศและประชาชนรวมทั้งภูมิภาคของทั้งสองฝ่ายพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีบริการ พี ที ที Station สาขาวิภาวดี หกสิบสอง ทรงเปิดร้านพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพื้นที่จำนวน ห้าสิบเก้าจุดหก ตารางเมตรเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาโดยเป็นสาขาลำดับที่ สิบเอ็ด เปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการพัฒนาโครงการต่างๆของมูลนิธิรวมถึงโครงการพระราชดำริและสินค้าชุมชนที่มีความหลากหลายและแสดงถึงการพัฒนาตามแนวพระราชดำริทั้งผลิตภัณฑ์แปรรูปและงานหัตถกรรมภายใต้หลักคิดที่ว่าพัดพัดพัฒนาคนพัฒนาความคิดพัฒนาชีวิตในการช่วยเหลือราษฎรให้มีความกินดีอยู่ดีจนเป็นชัยชนะแห่งการพัฒนาได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังเป็นการยกระดับสินค้าชุมชนเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครทรงเปิดนิทรรศการศิลปกรรมนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตซึ่งกลุ่มบริษัทโตชิบะประเทศไทยจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในโอกาสฉลองครบ ห้าสิบห้า ปีของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยในการนี้ทรงวาดภาพการ์ตูนรูปสัตว์ต่างๆหลากสีสันด้วยสีอะคริลิกเพื่อทรงเปิดงานและพระราชทานเป็นที่ระลึก จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ได้พระราชทานในพิธีเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จำนวน สิบสาม ภาพเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมชื่นชมพระปรีชาสามารถด้านงานศิลปะรวมถึงผลงานของศิลปินระดับประเทศผลงานของคณะกรรมการผู้ตัดสินและผลงานรางวัลยอดเยี่ยมและดีเด่นจากการประกวดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กว่า ห้าสิบ ชิ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของศิลปะและความสามารถของศิลปินรุ่นใหม่ในแต่ละช่วงเวลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น เจ็ด ทอดพระเนตรผลงานศิลปกรรมโครงการบ่มเพาะและสร้างสรรค์เครือข่ายศิลปินรุ่นใหม่ Early Years Project ซึ่งสร้างสรรค์ผลงานในทัศนะมุมมองอัตลักษณ์และการแสดงออกของศิลปินร่วมสมัยเชื่อมโยงกับบริบทของโลกปัจจุบันที่กำลังพัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างซับซ้อนและรวดเร็ว ทั้งนี้กลุ่มบริษัทโตชิบะประเทศไทยจัดการประกวดศิลปกรรมนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปีภายใต้ปรัชญาของการนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตที่ผ่านมามีผลงานส่งเข้าประกวดกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ชิ้นเป็นที่ยอมรับถึงมาตรฐานการตัดสินของศิลปินแห่งชาติและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ณ ห้องสตูดิโอชั้น สี่ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
องคมนตรีเป็นประธานเปิดเทศกาลสินค้าโครงการหลวงของดีจากดอยสู่ความสุขคนเมืองที่จังหวัดนครราชสีมา พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดเทศกาลสินค้าโครงการหลวงของดีจากดอยสู่ความสุขคนเมืองที่แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งเดอะมอลล์โคราชซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับกูเม่มาร์เก็ตและกูเม่อีสต์เดอะมอลล์กรุ๊ปจัดขึ้นเพื่อจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์คุณภาพดีจากโครงการหลวงโดยปีนี้นำผลิตผลพื้นบ้านของเกษตรกรจากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาจำหน่ายได้แก่ฟักเขียวและฟักทองพื้นเมือง นอกจากนี้มีการจำหน่ายผักผลไม้ไม้ดอกไม้กระถางและสินค้าหัตถกรรมกว่าร้อยรายการเช่นฟักทองญี่ปุ่นผักเคลสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานเฟตาชีสนมควายผสมนมแพะไข่ไก่อินทรีย์แบล็คคาเวียร์ข้าวกล้องดอยผสมคีนัวชากาแฟน้ำสลัดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากผักรวมถึงผลิตภัณฑ์จากโครงการพระราชดำริมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธินภาสวนจิตรลดาและผลิตภัณฑ์ดอยคำรวมทั้งอาหารที่ปรุงจากวัตถุดิบคุณภาพของโครงการหลวงและอาหารคาวหวานจากร้านดังกว่า สามสิบ ร้านโดยจะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนที่จังหวัดจันทบุรีและระยอง พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบแปด อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีซึ่งน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางจัดการเรียนการสอนมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติได้จริงโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมมุ่งพัฒนาทักษะชีวิตผ่านโครงงานต่างๆ เช่น โครงงานรปค สี่สิบแปด เกษตรสมาร์ท โครงงาน เอ ไอ ผู้ช่วยรักษาความปลอดภัย และชุมนุมหน้าตะการละครโขนนอกจากนี้ได้ส่งครูเข้ารับการอบรมการพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ด้วยจินตคณิตและนำกลับมาขยายผลจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ด้านการพัฒนาอาชีพสอนงานถมทองลงยาเพื่อสืบสานงานศิลป์ของไทยและสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่มส่งเสริมอาชีพปักจักเสื้อผ้านักเรียนการนวดเพื่อสุขภาพการแปรรูปอาหารและเบเกอรี่และร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างจันทบุรีวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาคีในสาขาช่างยนต์และสาขาช่างเชื่อมโลหะเพื่อฝึกงานช่างด้านต่างๆแก่นักเรียนช่วยสร้างทักษะและสามารถนำไปใช้ประกอบวิชาชีพได้จริง ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เทศบาลเมืองมาบตาพุธเช่าที่ดินเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชนเทศบาลเมืองมาบตาพุธสินค้าในโครงการพระราชดำริและอื่นๆส่งเสริมอาชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนเป็นอาคารหนึ่งชั้นประกอบด้วยห้องประชุมห้องแสดงสินค้าและห้องเก็บของปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมคัดเลือกสินค้ามาจำหน่าย
ที่มา